ขียวกูแดง
โอ้โหจะเขียวจะแดงเยอะที่
งะ
มาเฮ้ย
ความ
ตามไปให้มันมีตอนนี้มันคอนเทนต์อยู่เข้าใจไหม
แล้วไอ้เขียวมันไปไหนล่ะไม่ได้ออกมา
หาไม่เจอหาไม่เจอ
อันนี้ให้เล่นแบบไหนบอกนะจะให้เอาชนะบอกนะ
อยู่ไหมเมื่อกี้เนี่ยบอกแล้ว
ไม่เล่นเต็ม
มันขึ้นไปแก้ตัวข้างบนว่า
ไม่พี่เล่นเต็มที่ไปเลย
ได้
มันบอกว่าคอนเทนต์ถ้าชนะมันยาก ต้องเล่นแบบแพ้
เฮ้ยตัวนู้นมีปะน่ะ
ก็นี่ไง
แล้ว
เอากิน
สี่ตัวหนี
หนี
กล้าหนีเหรอวะ
ทำไมวะ
กิน
หนีหนี
อุดดิอุดอุด อุด
หนีไม่ได้เหรอ
อุดดีกว่า
นี่ปะ
อ้าว
อ๋อมึงอุดเองนะอ้าวมึงอุดเองนะ
ทำไมต้องอุดตานั้นวะ
จะสองกลับนะ
นี่เป็นไหนวะ
ให้เขาแทรก
นี่เหรอ
ตัวนี้
นี่เหรอ
กลับไปแล้วกินเลยทำอะไรวะ
มึงกินไหนวะ
กินไหนวะ
อ๋อไม่ได้
มึงให้กูกินไหนเนี่ย
ต้องกินนี่
เฮ้ย กูกินฟรีมึงนะ
เอาเลย ก็กินลูกไปอะไรล่ะเอา
เอาไปแล้วแหละแล้วค่อยขึ้นมานี่อีกทีนึง
แย่ดิกูจะกินให้ปลาแย่ดิ
เดี๋ยว ก็กินนี่เหรอ
แย่มาสิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะ
แต่เฮ้ยมาให้อะไรนักหนา
ก็กินไปก่อนดิตัวเขียวนะ
ไม่ถ้าผมเดินตรงนี้ แล้วเขากินมา เขาเดินไหนวะเขาออกนี่เหรอ
ไม่ work ไม่ work
ฮะ
นี่กินนี่ดีกว่า
แล้วถ้าเขาทิ่มนี่เราอ่ะ
ไม่ ถามไม่เฉยนะถ้าผมเดินนี่
แล้วแต่พี่เลย
เขากินมานี่ แล้วเขากัก เราเสียฟรีตัวเปล่าวะ
มันไม่มีมันเสีย
อ่ะลอง
ตามตัวเองเลย
กินเข้าไป
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
กินไป
ลอง
ไล่ไม่ใช่เหรอ หรือฝังนี่ก่อน
เอามาขวางก่อนให้เขาออกไม่ได้ขวาง
มาก็มานี่เลยนะ
ก็มานี่ก็ปล่อยเลย
เราก็ไล่กินนี่ก่อนนะ
เอา ไล่สิ
ไล่เนี่ย
ไม่ต้องไล่อ่ะ
แล้วเราก็ไปไหนต่ออ่ะเฮียแล้ว
หมดตาเด้อ
เอากระแทกนี่ได้คนละตัวไปเข้าห้องเนี่ย
เอา
เอา
ไป
กิน
กิน
ไป ไป
ไปดิ
ไป
กิน
เรากินด้วยคนละตัว
มาต่อเลย
ต่อดิ
ต่อ
ต่อไหม
ต่อไม่ได้เลยต่อกินตัวนี้
ต่อ
เรา
กินตัวไหน ต่อกินตัวไหน
กินตัวนี้
ไม่กินคนละตัวนี่เป็นไร
อ่ะคนละตัวให้คนละตัว2 บาทเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยอะไรก็บอกมึงวะ
อะไร
ต่อแม่งเลย
มาต่อ
ก็แค่นั้นนะมึงจะต่อแล้วกับกูนั่นนะ
กินสอง กินสองเลย
มึงจะไป
เข้าฮอตรับ
หน้าบ้านอะไรอ่ะ
มึงกล้ากินกูเหรอมึงกล้าเหรอ กูบอกแล้วมึงจะมีปัญญาอะไรมาชนะกูวะ
กินนี่
ลบ100 ครั้งปุ๊บมึงก็แพ้100 ครั้งอ่ะ
หลบไป
ว่าแดกฮอตแม่งเป็นไรวะ
เอาฮอต ได้เปรียบด้วย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขากินไม่ได้ ตามนี้ก่อน
มานี่ก่อน
ก็ออกมาตานี้มา
เขาจะต้มฮอตอยู่
ออกมา
ต้มฮอตก็ต้มไปดิอย่าให้ต้มไป
ตัวนี้มันเข้าก่อนเนี่ยทำไมอ่ะ
ต้มไปเลยเพื่อความสูสี
นี่คือ
ให้กูต้มเนี่ยเหรอ
เออเพื่อความสูสี
อีกแล้วคอนเทนต์คอนเทนต์เฮ้ยกูเล่นคอนเทนต์กูเล่นคอนเทนต์อ้าวเหี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอานะ เอานะ เออ
ไปเร็วๆเข้า
ไป
ไป
ตากลาง
ไป ไป
ไปคอนเทนต์คอนเทนต์พวกมึงเล่นคอนเทนต์กับกูเลยแต่มันไม่เข้านี่วะถ้าเข้านี่มันได้
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหพูดตากลางไง
ไม่ถ้าเข้านี่มันได้เปรียบนะ
เออยัง
มันโยนนี่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะมึงก็เดินที่
เขาก็เดินนี่ทำไม
สภาพอย่างนี้มันยังทนเล่นกันอีกเหรอวะ
เดี๋ยวมาตาเดียว
ตั้งใหม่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 
ต่อ ไม่ต่อทิ้งเลยวะ
มันจะไปต่อไหนล่ะ
เรายอมแล้ว
ต่อทิ้ง ต่อทิ้งไปก่อน
เอาเลยเอาเลยเลย
ต่อ
เกะกะเหลือเกิน
ทุบสองไปเป็นไรไป
โอ้ยกูบอกแล้ว
เมื่
รีบไป
อกี้เนี่ยรีบไป
มัน
เอาอีกแล้ว
มึงไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
ค่อยๆคิด
ไม่ใช่1-1อยู่นะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้มึงชนะพวกกูบ้างก็พอ
เออ
อ่ะก็เสมอ
อ้าว
ก็มาชนะ
อยู่นะ
เสมออยู่
เออ
เออ
ไม่ใช่ว่ากูแพ้สองกระดานติดเมื่อไหร่อ่ะ
เออ เออ
สภาพอย่างนี้นะ
เดี๋ยวก็เหมือนเมื่อวานแหละไอ้เหี้ยโดนสาม
กระดานแรกก็โดนสามไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ตองมึงก็พูดเกินไปกิน
กระดานแรกก็โดนสามกินเลย
หนี
มึงกินมาดิ
ขอนี่ได้ไหม
มึงกินมา
ขอนี่ได้ไหม
ไปเลยไม่ได้เหรอ
มึงกล้ามึงเดินมา
อ่าป่ะ
แล้วก็ค่อยลุยขึ้นมาเนี่ย
อ้าวไป กินมัน
เฮ้ย
เฮ้ย กินนี่เหรอ
เข้าไอ้เข้ามุมไปก่อนดิ
เข้ามุมมันเสียงเขาโยน
เข้ามุมไปก่อนดิ
ไปล่อเหยื่อให้เขาโยนอีกแล้ว
โยนไหนกัน
ฝั่งนู้นชอบโยนตลอดเดี๋ยวมันจะมีจังหวะอยู่
โยนอะไรแล้ว
เฮ้ย ไอ้ยายกูเข้ามุมเหรอ เอาเข้าเออเอาเข้า
เอา
อยากเข้าก็เข้า
เอาเข้าเข้าเข้า
สามไหมล่ะ
สามไอ้ตัวนี้ไปได้ไหม
จะไปยังไงเล่า
เดี๋ยวนี้
สามตกนี่
หรือว่ามานี่
ไม่ใช่
กินมานี่
หรือว่ามานี่
เดี๋ยวก่อนมันสามเท่าเหรอ
ไม่ขึ้นไปเหยียดสองไหมขึ้นไปจูนสองไหม
มึงกล้าเหรอ
เอางี้โกะไม่ต้องแย่เลยสาม
ไม่เดี๋ยวก่อน
สามสามสาม
มึงตามยังไง
เอาเลยเอ
เอาสาม
มันสาม
า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เท่าเดี๋ยวก่
มึงยังไ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อน
ง
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นไปยูจูนสองไหม
กูถามมึงจะจูนยังไง
จูนต่อเขาก็ไม่ได้เอาสามนั่นแล้วเปิดเขาออกเอาเลย
แน่จริงมึงเดิน
มันแล้วเหตุผลต่อไปอ่ะอ่านออกไปยัง
เออ
เดี๋ยวตอนนี้จะเข้า
เออ
ตัว
เออ
ไม่
นี้เข้า
ไป
ไอ้ตัวนั้นอะ
ไป
ค่อยๆคิดเอาข้างหน้า
เออ มึงเอาตัวไหน
เอา
เอากินเข้าไป
เอา
ไป
ไป
เอากินเข้าไปเอา
มาเลยเนี่ย
มากินมาฝั่งนี้เลย
เออ
จากไว้ก่อน
กินตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยว
จากไม่เดิน
เอากินกินกิน
อ้าวเรียบร้อยอย่างนี้
มางั้นอ่ะ
ไปไปไป
ไปตัวเนี้ย
ไป
ไปกินฟรีเร็ว
นี้ได้ไหมไปนี้ก่อนไหม
อนาคตระวังโดนสองตัวนี้นะ
ไม่ใช่ไปนี้ก่อนแล้วไปแทรกไม่ได้เหรอ
ๆเออ
นั่น
เออ
แม่
แน่
มาเหอะ
เขาเฉยเขาไม่เดินตัวนู้น
เขาเฉยนี่ไง
เอาได้ไหม
ขึ้นมารอสอง
เรายังไม่แรก
ไม่ใช่ก็ต่อลงนี่ดิ
เออ
ไม่ใช่พี่ขึ้น
มัน
อ้าวเรียบร้อย
มา
เฮ้ยเดี๋ยวนับตา
ล็อกเลย
ลองก็เดินสอง
ก่อน
ล็อก
ลองก็เดินมา
ได้อยู่นี่ไหม
ไม่นับตาเหรอ
เฮ้ยไปตามไอ้บอมน่ะถูกแล้วไปเถอะ
ไอ้นี่
ลงมาล่างเนี่ย
เรียบร้อยอย่างนี้ล็อกเลย
เอาเหรอ
มา
มัน
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
มา
เฮ้ย
มา
ไปเราไล่ก่อนเราไล่ก่อนเราไล่
ระวังโดนสอง
มา
ก่อน
ก็ต่อเลยงั้นเนี่ยต่อ
ต่อลง
นี่
เลย
นี่
มันหมดตาเดินพอดี
พอเดินเราเดินมันก็หมดไปแล้วดิ
หมดตาเดินพอดี
หมดตาเดิน
นี่ไอ้หมดตาเดิน
งั้นก็ไม่ต้องต่อเข้ามุมไปก่อนตัวแดงอะ
ตัวดำ
ไปนี่เหรอ
ไอ้นู่น
ฮะ
อันนี้
อ้าว
มุมบ้านพี่ไงเนี่ย
มาดิ มาดิ
ไปดิไปเลย
ไปเลยล็อก
มา
ไปดิ
เขาหมดตาเดินแล้ว
เหี้ยแล้วไอ้
ได้ฟรี
เรา
บง
ตัวหนึ่ง
ได้ฟรีตัวหนึ่งแล้ว
เหี้ยแล้ว
จะมาไอ้บองไอ้บอกให้เข้า
ไปตัวนี้
มุม
มา
ไป
หนี
หนีไปก่อน
หนี
ฟรีแล้ว
หนี
หนีไปอีก
หนีอีก
หนี
หนี
กินเข้ากลางดิ
หนีกินฟรี
ไอ้เน่า
เน่าเน่า
เน่า
กิน
เน่า
หนี
เน่า
นี่เอา
เน่าเลยเน่าเลย
เน่าเลย
แย่คนละตัวแย่คนละตัวนั่นน่ะ
เพราะตัวอะไร
มากินทางนี้ก่อน
ตัวมันแดกตัวนี้มันแดกนี่ซ้ำกูอีกนะ
ไปงั้นน่ะ
งั้นไป
เน่า
แดก
ก่อน
ไปก่อน
เน่าก่อน
กินคนละตัวเลย
กิน
กินไหนวะ
กูจะกินมึง
ฮะ
มานี่
หอเรามาตาเดียวหอเรามาตาเดียว
ไปไปไป ไปฮอตก่อน
เอาฮอตมาละเอาฮอตมา
เอาฮอตมานี่มา
หอ
เลี้ยงนี่
นี่มานี่มานี่เอามาเอา
เรามาตาเดียว
เอาฮอตออกมาเลี้ยงนี่
อ้าวมาเอามา
ไม่ไปฮอตหรอก
ล็อกไว้แดกไม่ได้มึงแดกมันก็รับกูดิ
ไอ้แดกไม่แดกฮอตอ่ะ ไม่ใช่แด
จับจับจับ
แดกไม่เหรอ
กฮอต
จับ
จับ
แดกฮอต
จับ
แล้ว
เอาโดน
นี่ไง
นี่
เรียบร
หน้าไป
นี่นี่
้อยเฮ้ยเอากินไป
กินไปถอยไป
เอาถอยถอยถอย
ถอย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 
ถอยถอยถอย
ไม่
ถอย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 
เออถอยถอย
แดก
บอกให้
ถอยถอย
ไม่เหรอ
มาแดกฮอตทำไมไม่มา
ถอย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 
ไม่มาทำไมเท่าไหร่
2-1
น้องหนึ่ง
2-1โธ
มึงให้ชนะกูบ้างสิ
เหลือ่เวลาอะไร
ถอยชนะบ้างดิ
เฮ้ ยชนะอยากเอาชนะเรา
มา
ต่
มั่ง
อเมื่อกี้มันมีประโยชน์อยู่
บอกให้มาเข้ามุมแล้วมันมาต่อสองที่หลัง
ไม่ ถ้าเล่นอย่างนี้ผมจะลงเองแล้วนะ
เออ
เอามาหาเข้ามา
น้องฟังนะ
อะไรวะ
อันนี้นะชนะแน่มา
เข้ามา
เท่าไหร่
อันนี้ก่อนเทนชนะก่อน
2-1
เขานำอยู่นะมา
อันนี้
ไป
หาดี
เท่าไหร่
ใครนำวะ
ดูเนี่ยเริ่ม
ๆเรานำ
หนีไปแล้ว
ขยับไปหน่อย
ก็มัน
ไม่เป็นไร
พี่นำแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้คุณแพ้แน่
ไหนวะ แผลดิ
โอ้โหแล้วโหเอาหมูลงมาทำไมเนี่ย
เอาหมูลงมาทำไมวะ
หมูอีกแล้วเหรอ
เนี่ยตัวนี้ปิดไว้ก่อนนะไม่เอา
เฮ้ยได้สองแล้ววะ
เนี่ยไอ้อย่างเงี้ย
มันเป็นอะไรไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันเป็นอะไรก็ไม่เอา
ไม่เอาสอง
มันขึ้นได้นะจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เอาเดี๋ยวมาแล้ว
มันไม่มีอะไร
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะต่อ
2-2
มันก็ต้องขึ้นตรงนี้กัน
ต่อก็ขึ้นนี้ไง
ใช่รู้เลย
ขึ้นมาดิ
มันไม่มีอะไร
เห็นไหมเขาจะต่อ
มันมีอะไร
ก็หมากมันไม่มีอะไรไงเขาอุด
ขึ้นมา
กลับไปเลย
ไปนี่ไง
ไอ้นี่นะไปมา
ได้ยัง
แกก็ต้องขึ้นนี่
3นะเฮ้ยระวัง 3กันนะ
ไม่ได้โดนสอง
มานี่มานี่
ไอ้นี่ขึ้นนี่ไง
ตัวเดิมอะ
ใช่แล้ว
เดินมาแหลกขึ้นไป
เอาตัวเดิมเอาตัวเดิม
แล้วเราก็ต่อ
เอาเลยมา
เอาต่อมึงฟรี
เราไปนี้
เอาไล่
ต่อเลยว่านี่
ฟรี
ลองฟรี
เอามานี่มานี่เอาต่อ
กล้าเดินเหรอ
เดินนั่นก็ต่ออยู่ดี
อ๋อ
ต่อต่างคนต่างต่ออ่ะ
ก็ขึ้นไปก่อนเลยเนี่ย
มึงขึ้นตัวไหนมึงกล้าเหรอ
ขึ้นไปเลย
กินนี่ดิ
ต่างคนต่างต่อ
มันจะฟรี
เอามันจะฟรียังไงไม่
มึงกล้าเหรอ
ก็ลองดิลองขึ้นมาดิ
ฟรีหรอก
ต่อเขามาไล่เราต่อ
เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันฟรียังไง
อ่ะ
ไล่อีก
ผมว่าขึ้นนี้แล้วออกไปนี้
มา
ขึ้นนี้เลย
ขึ้นมาเอาไม่ใช่
นะ ขึ้นมานี่นะ
ไม่ช้าโอ้โหต่ออันนี้มันต่อ
กิน มันต้อง
ฮะ
อันนี้มันต่อ
อ้าว
ไป
ไปไอตัวนี้ดิ
ไม่กินเหรอ
ไอตัวนี้มันหมาพี่ไม่ใช่เหรอไอตัวนี้ไป
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกินไปนู่น
เฮ้ยแป๊บนึงขอแป๊บเดียวขอกินขอกิน
นู่นไม่ใช่เหรอ
ต่อ
ก็ต่อ
ต่อไปดิ
โอ้อย่างนี้
ต่อไปเลย
ก็บอกเล่นหมากพี่อ่ะ
แย่ ไม่ใช่แม่หมากูต้องไปนู่น
กิน ไม่ได้ ทำไมตามไปนี่
มา
เปิดออกไปเลย
มันตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้กินแล้ว
อ่ะ
ต่อ
ดีมันไม่ไล่ต่อ
เขาต่อวะ
อย่างนี้จบอย่างนี้จบอย่างนี้จบ
อ่ะไล่ไหนวะ
ไป
ให้กูไล่ไหนวะ
เฮ้ยเราเข้าทางนี้ดิ
เอาอีกแล้วอย่าข้ามมันไม่ได้
อย่างนี้จบอย่างนี้จบ
ไม่ได้เร็วเร็วเร็ว
อย่าข้ามไม่ได้
อย่าต่อนะต่อแกโดนสองนะนู่นนะ
ต่อไปโดนสอง
เดี๋ยวมาต่อสุ่มสี่สุ่มห้า
แล้วมึงไปบอกมันทำไม
ไม่เราเขาจะข้ามเขาจะ
เอาเขาอ่อนกว่า
อ๋อโอเคโอเค
ยึดนี่นะ
เขาอ่อนกว่าเราก็ต้องนี่
เขาจะยึดนี่ไง เนี่ย
มันข้ามไม่ทันนะ
ไปมันข้ามไม่ทันหยุดไม่ต้องสนใจ
เขายึด
อ้าวเขาเข้ากินก็หนีแล้วก็ยึดตา
เฮียน้ำกู
ไม่ใช่
กลาง
เรา
เย่
ไม่แย่
ตรงนี้งูไง
เย่ไม่ใช่เหรอ
แย่ทำเหี้ย
แย่ก็แย่
เย่
มึงแย่แล้วมึงไปทำอะไรกูเนี่ย
มันไม่เอาตัวนั้นไปก่อน
ไม่เขายึด
ยังไม่ได้เข้า
แย่แล้ว
ตานี้
ฮอต
มันทำอะไรได้
ไม่ต้องกิน
เขามาฝั่ง
ไม่
ก่อน
นี้ไง
เป็นไร
เอาตัวนี้ขึ้นไปที่หลัง
เราขึงตากลาง
กินก่อน
นี่เราก็หลบมานี่ให้
แล้วค่อยขึ้นตา
ขึงตากลาง
เขายึดไปนู่น
กลาง
ยังไง
เราก็ไปนี่ ให้เขายึดไป
อย่างเงี้ยเราวิ่งทั้งวันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วิ่งยังไงทั้งวันวะ
วิ่งเลย
วิ่งไงวะ
ก็วิ่งทั้งวันอ่ะ วิ่งมานี่ก่อนอ่ะ
ฮะ อ้าวไปแล้ว
ยังไงไม่ต้องมาอยู่นี่แล้วเข้ากินแล้วก็แดกสองไง
อ้าวทำไม
เออเอาเดินวิ่ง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 
เห็นไหม วิ่ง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 
เอา
ไปเข้าไปนี่
ไปเลย
เข้าไปก่อน
ยังไงตัวนี้มันต้องมาอยู่นี่ถูกไหม
เข้าไปก่อนนะ
อ้าวทำไมไม่ไปนี่อ่ะ
ไปนี่เนี่ยมันก็โดนสองอยู่ดีไอ้สอง
ก็โดนสองอยู่ดี
ยังไงมันก็ต้องโดนสองเพราะว่ามึงต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วพอมึงเข้ากูก็รับพอดี
เดี๋ยว
เออฝา
มานี่เป็นไร
ก็ไปดิ
มาแล้วก็เข้าใหม่
ฝามาดิ
ตายแล้วก็เข้าใหม่
เฮ้ยมันกินฝากูไปไหนหมดวะ
เอาอะไรวะ
โอ้
โอ้เต็มมือเต็มมือไปหมดอ้าว
เย่ให้กิน
ไม่
แย่ทำไมล่ะ
มึงแย่ทำไมล่ะ
เอ้า
แย่ทำไม
แล้วเขาข้ามได้เหรอ
นี่เอา
จับแล้วนะจับแล้วนะ
มึงจะบ้าไปแย่
จับแล้ว
ไม่ได้
2-1
จับแล้ว
มานี่มานี่มานี่
ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้อยู่มึงจะไปสนใจ
เดินเรื่อยๆเดินไป
เดิน
เขา
ทำไมล่ะ
ไป
ข้ามไม่ได้
ไม่ต้อง
เออ มานี่แหละ
ไม่จำเป็นต้อง
เดี๋ยวก็
มานี่แหละเดี๋ยวยังไงมันต้องเข้ายังไงมันต้องเข้าไอ้บอมมึงเชื่อ
2-1 แค่นี้ก็จบแล้ว
เข้าสิไม่เข้าได้ไงอ่ะ
นะดิ เนี่ยแล้วก็กลับ
เรียบร้อยอ่ะเอาเรียบร้อยอย่างนี้
เห็นไหม ยังไงไม่ต้องให้เข้าเห็นไหมแล้วเบี้ยกิน
ยังไงคุณก็ตาย
อยู่ตรงแหละ
เนี่ย
ยังไงก็โดน 2
อยู่นู่นแหละ
ยังไงมันก็โดนสอง ถ้ามึงให้กินตัวไหนมันก็โดนสองมาดิมาเก่งกันนะ
ให้กินทางนี้
โอ้โห
กินทางนี้
ไม่ต้องคิดแล้ว
กินมา
ไม่
แพ้แล้วฝั่งนู้นอะ
นี้
คิดแล้วมาดิจะกินให้ดู
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
กินไป
ให้กินทางนู้นทำไมไม่กินทางนี้
เอาแล้วเพื่ออะไรวะนะ
ไม่มึงเอายังเนี่ย
ไม่ให้กินทางนี้ล่ะ
เอายัง
เรียกแพ้
เอ้ยจับไปแล้ว
กินทางนี้
เออจับแล้วเอากินเข้าไป
จับไปแล้ว แล้วให้มันกินนี่
โอ้กูกินอีกกูกินทั้งวัน
โอ้ โห
มันคิดแล้วพี่โก้ไม่ได้อะไม่ลง
ก็กูบอกแล้วว่าสู้ไม่ได
บอกแล้วมันข้ามไม่ได้เห็นปะล่ะ
้
พอตั้งใหม่
เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวต้องไล่ให้กินก่อน
โอ้ย
อ๋
เดี๋ยวให้กิน
แกจะมาไล่อะไรได้
อ เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวให้กินใหม่ให้กินใหม่
อยู่นี่อยู่นี่
ให้กินใหม่
ความ
เฮ้ยอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
สีฟ้า สีเขียว
ถูกแล้ว
สีเขียวนะ
เนี่ยอยู่เนี่ยเฮ้ยแดงดิชิบหาย
เออให้กินไปแล้วเออ
ฮะให้กินเหรอ
มึงก็มั่วกันเริ่มโกงกูแล้วเริ่ม
ให้กินไปแล้ว
อ้าว
โกงเลย
พอแล้วแกจะยื้อไปเพื่อ
พอตั้งใหม่
มาดิ
เอากินเข้าไป
อะไรเนี่ย แล้วมันเข้าได้ไหมนั่นน่ะ
เอา
ไม่ได้
เอาไง
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
โอ้ย
โอ้ยพวกไม่เก่ง
เขาบอก
เสียเวลา
เสียเวลา
ยังตามอยู่นะ
เสมอกันเสมอกันเสมอกัน
เข้าแล้ว
เหมอ
เสียเวลาต้องมาเกลือกกลัวไอ้พวกอ่อนๆนะ
เสมอยัง แหม ยังตามอยู่ไหมเหรอ
บอกไม่ฟังบอกแล้วเห็นไหมมัน
เสมออย่า
ฮะ
ข้ามไม่ได้
มั่ว
ข้ามไม่ได้
เห็นไหม
เสมอ
มันเขาก็ยึดทางนี้ไง
ได้หมดแล้ว
เอ๊ะฝั่งโน้นมันข้ามไปก่อนยังไงตอนนี้มันกว้างกว่าเยอะ
ฮะ
ใช่มันยึดตะกลางไม่ได้
ไม่ไปไหนก็ไปไหนก็แพ้ถ้าเข้าตานี้ก็ขึงตานี้
เออ
เขาขึงสองทาง
เอากินเข้าไป
เอาหนีดิครับ
พาเข้าไป
ทาไปเลย
นั่นแน่
เป็นไง
กินแม่งเลยไหม
นั่นไง
แดกเลยไหม
กินแม่งเลยไหมกินเนี่ย
มาดิมา
แดกเลยไหมมาดิ
กินเนี่ย
หนีสิอยู่ทำไม
กินมันอีก
เอาหนีไปก่อน
กินมันอีก
กินไปอีก
อุดไปก่อนเฮ้ย
ออกมาเดี๋ยวก็เปิดคนละตัว
ปล่อยไม่ต้องสนใจไม่ต้องอดไม่ต้องอด
มากินนี่อีก
ฮะ
เยี่ยมไม่ได้คนละตัวพี่
มันคนตัวเหี้ยมแดกกูสอง
จะได้
อ๋อเหรอ
เออ มึงก็เริ่มเล่นโกงแล้ว
อย่าเดินนี่นะไม่เอา
ไอ้กินอยู่นะ
ต้องเดินไหนวะ
ไม่ถ้าไปนี่เป็นไรวะ
มันโดนสามโดนนี่โดนนี่เขาเข้าฮอนเนี่ยเขาจะโยน
เหรอ งั้นอุดไปก่อนแล้ว
เฮ้ย
มันจะเข้าไม่ได
กินสองได้ไหม้ อุดไปก่อนแล้วเข้ามาจูนอย่างนี้ได้ไหม
เอาแล้วแต่ท่าน
เอาลองอ่ะ
เขาอุดแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาเนี่ย
อุดทำไมวะ
เพราะว่ามันมานี่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มีตาขยับไหม
มีตาขยับไหม
ไป
ทำไมอ่ะ
เอา
ไม่เขาจะแย่นี้ก่อนไง
ไม่ก็แดกไปเลยอ่ะ
เอา
แดกมันแย่นี้ก่อนไง แล้วเรากินอุดใช่ไหมวะ
เอาพี่ก่อนก็กินนู่นก่อนดิ
ก็ดีสิ
ไปพี่กินไปนู่นก่อนดิ
ก็ดี ดิ
เดี๋ยวลองดูนะปุ๊บเขาแย่
พี่เอา
เรากิน
ตัวนี้กินก่อนดิ
แล้วมันแย่นี่
เออ
เรากินแล้วมันก็ติดกินไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
มันต้องติดกินเรา
เอาแย่ก่อน
แย่ไม่ได้
มันต้องติดกินเรา
ไม่แย่นี้เขาติด
ไม่
มันต้องติดกินเพราะมันแย่ให้เรากินมันต้องกินเรา
กินยังไงวะติดกิน
มันไม่มีตาตัวต่อ
แล้วเราก็แย่อีกที
มันต้องติดกินเรา
เราก็แย่อีกที
แย่ไปก่อน
เอาแย่ก่อน
เอาลองแย่ไปก่อน
แต่มันอุดเลย
อ่า
คิดถูกปะเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูก
เนี่ย
มันต้องติดกิน
ติดกินตรงไหนวะ
อ่ะก็เดินสิฝั่งนู้นเดิน
เดินดิ มันต้องกิน
แย่นี้แล้วเดินนี้
นี่ เราเดินนี่เอ๊ะได้ไหมวะ
ไม่ได้เลยตอนนั้นแพ้เลย
มันต้องเดินก่อนตัวหนึ่ง
ทำไมวะ
<coughs> มา
แค่กินสาม
ถูกแล้วถูกแล้วกินสามมันที่หลัง
ก็กินสามที่หลังนี่ไง
เอาแย่ไหมอ่ะ
นี่ก็แย่นี่ทำไมเป็นไรมันเป็นไรเนี่ย
เนี่ย นี่
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรไปทางไหนวะ
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร ไปทาง
วันนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยว
ให้มันเปิดไม่ให้มันเปิด
ไหนไหน ไหนตัวอยู่ไหน
มันเป็นอะไร
นี่
มันเป็นอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วแดก
เป็นอะไร
เปิดออกเลย
สามเลย
เปิดออกไปเลย
เอาแดกอีกแดก
ทำไมไม่เปิด
มาดิ
สอง
ทำไม
มาแดก
นี่
ไม่เปิดมาฝั่งนี้วะ
ตัวนี้กินเลย
เปิดไปนี่เหรอ
เออ
มันจับกลางเนี่ยดิ
โอ้จับกลางเราก็
กินตัวนี้ก่อน
ลงคนละตัวดู
กินคนละตัวดิอู้
แดกเลยอ้าว
เอาที่เกี่ยวข้อให้หน่อย
เนี่ย
เขียว
แพ้เลยคนนี้
แพ้ยังไงอ่ะ
เปลี่ยน
ไปหนีก่อนหนีก่อน
เดี๋ยวนี่ ไม่ได้
หนีไป
หนีไปเดี๋ยว
จับนี่กินคนละตัวเปล่า
ฮะ
มันจะกินยังไงคนละตัวแล้วกูก็ต่อแล้วเนี่ย
เนี่ยจับเนี่ยมันข้ามไม่ได้นะ
ต่อ
ต่อนู่น
นี่เขาเดินนี่
ออกกินไปกินกลับมัน2-1นะ
ไม่เอา
ไอ้นี่
2-1
ไม่เอา
มันไล่อยู่นะ
ไล่อยู่นะ
ต่อ
อย่างนี้นะต่อมันก็โดนสามมาดิ
2-1
มันโยนนี่กูแดกสามเลยนะ
อ๋อ
สู้ไปเข้าฮอปไม่ดีเหรอเพราะตัวเรามันเหลือเท่ากันแล้วอ่ะ
ก็ ก็ไปไหนก็ไปเถอะ
กิน
กิน
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไปนี่ก่อนเหรอ
กินอีกไหม
กินอีกตัว
กินอีกมันได้กินนะ
ได้กินได้กิน
กินอีกมันได้กินนะไอ้
ได้กินได้กินได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยจับก็ไม่ติด
เดี๋ยวก่อนนี่
เดี๋ยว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 
กินเลย
ใจเย็น
กินเลย
นั่นแหละกินไปเลย
ได้กินอยู่แล้ว
กินนั่นน่ะมันทำอะไรได้วะปากดีนะ
ทำอะไรได้วะต้ม
ปากดีนะต่อแม่
เอาเฮีย
เลยต่อ
จริงเลย
ต้มตรงนู้น
เลย
ปากดีนะ
ลืมฮอตออก
ปากดีนะ
บอกแล้วว่า
แดกเลยไหม
คิดถูกหรือเปล่า
ไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ตานี้ อยู่ตานี้
เอาหลบไปก่อนดิเอาหมากหลบไปก่อน
นี่เดินมานี่
เดินมานี่เดินมานี่
เฮ้ย เขาติดกินเขาติดกินเขาติดกิน
กล้ากินเหรอ
ไปเข้ามุมไปเลย
เอามุมปะ
บอกว่าให้คิดก่อนคิดก่อน
โอ้ปากดีนะ
ปากดีนัก สมน้ำหน้า
แหมติดกินติดกินติด
บ
เอามา
กินปากดีนะ
อกว่าคิดถูกหรือเปล่า
เท่าไรเท่าไร
เฮ้ย
น้ำแล้วกระดานหนึ่ง
เท่าไร
ดำไปแล้ว
3-2 3-2
3-2ตอนนี้ไม่แพ้แล้วเลิก
เอาอีกแล้ว
จริงคำไหนคำนั้น
คำนั้นอีกแล้ว
ปากดีจริงๆเลย
ไม่เข้าโดนสองนะ
ไอเรื่องอ่อนนี่ถนัดนัก
ไม่เข้าโดนสอง
มาเลย
ไป
มาเลย
ขึ้นไป
เอาไป
ขึ้นมาจูนก่อนจูนก่อน
เฮ้ย จูนอะไรมาจูนอะไร
ถ้าไม่ชนะจานี้ออกเลยนะ
ชนะแน่นอน
เปิดแรกเลย
ต่อแม่งเลยวะ
1,000,000% เอาต่อโดน
เปิดแรกเลย
เนี่ย
สาม
ต่อเลยเนี่ยต่อ
เปิดแรกตัวเนี้ย
เนี่ย
ไม่ใช่ต่อตัวนี้เป็นอะไร
โดนสามดิ
มันจะโดนเหวี่ยงนี่นะนี่ไอ้โฟม
นี่เราแดกกิน
มันจะโดนนี่นะ
เรากินต่อมาเนี่ย
เรากินนี่ก่อน
เอ้าทำไมไปนู่นแล้ววะ
จริงๆมัน
เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมพี่อ่อนอย่างวะพี่ลง เห็นฝั่งนู้นเนี่ยชอบจังเล่นกับพี่เนี่ย
มันไม่มีอะไร
ขึ้นมุมไป
ปากดีด้วยนะ
ตัวนี้เหรอ
เอาไม่ขึ้นมือ
เฮ้ยอย่าขึ้นไปกินนะมันโดนหนุนมานี่นะ
ไม่กินไม่กิน
มันต้องเปิดแรกนี่ไม่เหรอ
เปิดแรกได้เออ
ถ้า รับไปเฉยอย่าขึ้นไปนะ ก็
ก็เปิดแรกธรรมดานี่ไง
ไม่ใช่แล้วก็มานี่ไม่ได้เหรอ
เปิดแรกธรรมดาเนี่ย
เอาสองเข้าฮอตดิพ่อเอ้ยแล้วก็โยนนี่รับโน่น
เฮ้ย
ตาไกล
ของตกนี่
เปิดแรก
ไหนวะ
วางไงวะ
เอาตาเขาเดินนี่หว่า
ก็เปิดแรกธรรมดาเนี่ย
อ้าวเฮียเริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยกูก็มองว่ากูโยนยังไงวะ
เฮีย
เฮ้ย
มันบอกกูเปล่าวะ ไป
เฮ้ย
อะไรอะ
ส
อะไร
องเข้าไม่เอา
สองเข้ามุมเลย
เดี๋ยวจะร้องทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้องทำไม
ไม่เอา
ก็ไปนี่ออกไปเลย
อ๋อเขาอยากได้สองข้อมุม
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเรารอก่อนได้ไหมล่ะ
ตอนนั้นอย่าเดินพี่
ไม่ต้องเดินหรอก
อย่าเพิ่งจับนะ
เดินตัวนี้ดีกว่า
เขารู้แล้วล่ะ
ไม่ต้องครับ
เขารู้เหรอ
เออเขารู้แล้ว
ไปเอาตัวนู้นเอาตัวนู้น
มาขนาดนี้แล้ว
เอาตัวนี้นะ
ตัวนี้ไป
มาขนาดนี้แล้ว
กล้าเดินเหรอวะ
ไป
เอาตามนะ
เอาแกไอ้ปากดีแกกล้าเดินเปล่าวะ
เอามา
มันลุยขึ้นไป
ไปลุยเลย
ลุยขึ้นไป
เอากิน
กินไหน
ไป
กินนี่
กินนี่นะเข้า
กินนี่
กิน
กิน
กินเข้าไป
ไป
ไป
ไปฮอต
ทุ่มไปเลย
ไป
เฮ้ยเข้ามานี่เว้ย
ทุ่มเลยไหม เอา
อ่อนชิบหาย
ออกไม่ได้เราต้องทุ่มเราต้องทุ่ม
เข้ามานี่เว้ยไป
ไปดิมา
เราต้องทุ่มแล้ว
เดี๋ยวมาก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของฟรีวะเนี่ย
มันจะอะไรมาฟรี
ของฟรีวะเนี่ย
ปี
ให้โยน
มันกล้ากินเหรอมันกล้าเหรอ
ดู
ได้
เฮ้ย
ฟรีก่อนฟรีก่อน
เฮ้ยฝามาก่อน
แดก
โอ้
โดนแดก
แดงเถือกไปหมด
กินกิน
หนีป่ะ
หนีไปก่อน
หนีไหนหนีไหน
ใจเย็นใจเย็น
หนีไปก่อนให้เขาเข้ากิน
กินที่สอง
แดกอีก
เด็ก
แดกไหนวะ
แดกสองดิ
สองฝั่งนี้ดิเด็กสองฝั่งนี้ดิ
นี่เหรอ
ฝั่งนี้ดิ
ผมรับเลยนะ
ไปสามแล้วก็อย่าทำเล่นไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมมันคาอะไร
ก็หนีไปธรรมดาใช่ไหม
ปึ๊บมันอุด
ไม่ถามว่าคาอะไร
มันอุดเดี๋ยวก่อนดิ
อุดไหน
ไม่อุดก็หนีได้
เอาเบี้ยอุดเนี่ย
โอ้ยอุดก็แดกอีกสิ
แดกไหนอ่ะ
แดกอีกเหรออ้าวมึงจะให้กูแดกไหนอ้าวมึงกูอยากจะเห็นแล้ว
มา เอา
เฮ้ยอุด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 
อุดดิอุดดิ
ไม่อุดไม่อุดหนีหนีหนี
อุดนี่อุดนี่
อุดอุดนี่อุดนี่ไป
ก็เอาตัวนั้นตัวหน้าอุดอ่ะ
เขาเข้ากินนี่ เออนี่เข้ากินนี่
เดี๋ยวได้แป๊บนึง
เอาละ
ให้เขียวมันเหนียวซับดิ
เขาไม่เข้า
ไอ้เขียวมันเหนียวซับ
เอาโดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
เอาโดนสามยัง โดนยัง
มาไหมมาไหม
ถึงไว้แล้วรถเดินไม่ได้แล้วฝั่งนู้น
เฮ้ย เราล็อกไหมเฮ้ยไม่ได้
เราเอาฮอตออกมานี้ไม่ได้เอาฮอตมานี้ไม่ได้
ฮอตมานี่ไม่ได้เหรอ
ฮอตมาแล้วก็ไว้ตอนนี้
เออ
ไป
ฮอตมาแต่เดียว
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งเดินตัวนี้
เขาจะโยนอยู่
ยังเดินไม่ได้อย่าเพิ่งไม่ได้
เขาจะโยนอยู่
ไม่ได้ไม่ได้บอมมันวางถูกถ้ามันวางนี่เราก็จะกินอยู่เราจะโยนกินมันนี่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปล่อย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  ตอนนี้กูจะเดินยังไงวะ
กินตัวนอนอ่ะ
กินไหนวะ
เออเกี่ยว มางี้เอาเกี่ยวมา เดี๋ยวเหนียวซับแล้ว
วางไว้นี่มันกินเดินไหนวะ
วางทำไมวะ
ปึ๊บ เนี่ย
เฮ้ยลีลายิ่งหายเลย
ไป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 
เอาแล้ว
เดี๋ยวมันต้องเข้าฝากเราเว้ย
ต้องเข้าฝากเราเหมือนกัน
ไม่ได้หาเลยเลย
ไม่ได้ ได้ที่ไหนนะ
เอากันฮอตไปก่อนนะเอากันหมากไปก่อนนะ
ถ้าเราวางนี่เดี๋ยวก่อนนะถ้าวางนี่มันเดินไหนวะเดี๋ยวก่อน
กันหมากไว้ก่อน
มันเดินมานี่
กันนี่ก่อนกันนี่ก่อน
ไม่ใช่คือเราเอาฮอตรู้แล้วถ้าเราเอาฮอตวางนี่มันจะเปิดไหน
เขาจะเปิดแล้ว ไม่ต้องฮอตวางตรงนั้นน่ะถูกแล้ว
ฮะ
เอามานี่ดีกว่า
มันจะแย่ไม่ได้นะถ้าวางนี่มันจะดีกว่านะมันเดินตัวนี้มาก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะเพราะมันตัดไม่ได้นะเอาลองดู
เดี๋ยว
ลองดูมันดันมาไม่ได้มันดันมากินลงนี่
มานี่
มันโดนสองนะ
มานี่ก่อนตัวสองไหนวะ
เห็นไหม
จะโดนสองโดนสามเอาโดนสามเลย
มาเนี่ย มานี่มันโดนอะไร
โดนสาม
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยตัวนี้กูมีปะเนี่ยมึงอย่ามั่วนะ
เนี่ยเดินเนี่ย
อ๋อแย่นี่ กินนี่อ๋อ
นี่ไงแดดสาม
อ๋อ เฮ้ยมันก็วนมาตกหน้าบ้านนี่ว่ะ
เอาดิเดินเด้อ ลองดู
ไม่เอาไม่เอา
จะออกมานี้
3เนี่ย3-2เนี่ย
มันจะคุ้มไหนอ่ะ
เยนี่ไง3-2ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตัวนี้ยังอยู่ไหมสองตัวนี้ยังอยู่ไหม
ไอ้ตัวนี้ไปเหลือไอ้ตัวนี้ กับไอ้ตัวนี้
จับกินได้ป่าวะไอ้ตัวนี้ไม่อยู่แล้วเพราะมึงแย่ออกไปแล้วเอาแล้วเฮียไม่คิดเลยวะ
ก็มันเหลือตัวนี้กับตัวนี้ไง
ลีลา เสียเวลา
กินเข้าไป
มันไม่คิดเลยวะ
กินเข้าไป
มันไม่ให้กูคิดเลยเหรอ
เอาออกเอาออก ไม่ต้องคิดแล้ว
เฮ้ย
แดกฟรีอีกตัวนั้นน่ะ
ตีตัวไหนวะตีตัวไหนวะ
อืม
ไม่กล้ากินหรอกกูบอกเลย
แดก
มึงให้กูกินอีกเหรอ
เขา
ไม่แดกไม่แดก
ผมจะแดก
เฮ้ยอะไรวะ
ให้เขารับไป
รับไหนวะ
มึงมี
รับไหนวะ
ลากเส้นนี้แหละลากเส้นนี้
เฮ้ยไม่มานี่เหรอ
ไม่มีทางกินหรอกไปทางนู้นหรอกไป
เดี๋ยวเขาจะมานี่มันกินรับเฉยๆเหรอ
มาอะไร กินรับ
กล้าเหรอวะ
ไปนู่นไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่กล้าหรอก
เอามานี่เอามานี่
เราก็ต้องมานี่เฮ้ยต้องเอาฮอตมานี่ก่อนไม่ได้เหรอ
พี่ออกมาแถวนี้เลย พี่ออกมาแถวเนี้ย
ออกมากูก็โดนสองอะดิ
เอาแล้วแต่เอาฮอตมาเอาฮอตมา
เนี่ย มันต้องมานี่ก่อนนะไอ้เหี้ยกันไว้ก่อน
นี่แหละรอไอ้บอมไปนี่แหละ
เอาละเอาละ
เอาละเอาละ
เอาไอ้เหี้ยเหมือนเดิม
แย่แย่ แย่แย่แย่
เอาละ
เอาละเอาละ
ไอ้หมากกะโหลกกะลา
กันโลกันละ
ไอ้กินด้วยกินด้วยกินให้มัน
เอาละเอา
กิน ไอ้หมากกะโหลกกะลา
พอละ
ไอ้หมากกะโหลกกะลา
นี่แหละถึงให้มาทางนี้
ลุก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  ไอ้น้องมันเรียกร้องให้ผมลงแล้วพี่ไม่ไหวว่ะ
ก็มาเนี่ยมันจะมี
ทุกวันเลยนะ
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่
มาทุกวันเลยเหรอ
มันไม่กล้าจับกินหรอกจับกินฮอตมัน
ทั้งวันน่ะ